สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตำนานตามนัด podcast ใน EP นี้จะพาทุกท่านไปตามตำนาน พระเถราจารย์ ผู้มีอาคมขลัง ที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงพ่อมากอีกองค์หนึ่ง ถึงกับนำพระโอรสมาอุปสมบทเป็นสามเณรที่วัดนี้ถึง3องค์ด้วยกัน ท่านมีนามว่าหลวงพ่อพริ้ง วัดบางปะกอก และตำนานตามนัดจะพาไปทราบเรื่องราวปาฏิหาริย์ของบุคคลที่นับถือและมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกติดตัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงกับ EP นี้ครับ
ทุกคนวันนี้แอดมีร้านกาแฟดีๆมาฝากสำหรับคอกาแฟย่านตลิ่งชันต้องที่นี่เลย ร้านบรมคอฟฟี่ กาแฟระดับพรีเมียม ที่จอดรถสะดวกสบาย ร้านตั้งอยู่ที่ซอย บรมราชชนนี 34 หรือจะสั่งผ่านแอปโรบินฮูดและไลน์แมนก็สะดวก เพียงพิมพ์ค้นหาบรมคอฟฟี่ อยากให้มาลองชิมกาแฟดีๆกันนะคะ
ท่านพระครูประสาทสิกขกิจอินทโชติเดิมชื่อพริ้งเอี่ยมทศ ได้อุปสมบทเป็นสามเณรตั้งแต่เล็กที่วัดพับ เมื่ออายุครบจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดทองนพคุณ โดยมิได้อยู่ในเพศฆราวาสเลย ต่อมาได้ถูกนิมนต์มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบางปะกอก 2-3 ปีต่อมาจึงได้เป็นพระอธิการเจ้าอาวาส มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่เพียง 2-3 องค์เท่านั้น เดิมทีบางปะกอกนี้มีชื่อว่าบางขี้ และในสมัยก่อนที่หลวงพ่อพริ้งจะมาเป็นเจ้าอาวาสนั้น มีนักเลงอยู่มาก แม้ในเวลาที่มีการทำบุญตักบาตรในวัด จะต้องมีการตีกันอยู่เป็นประจำ ทำให้ชาวบ้านที่จะมาทำบุญ ก็ต้องพกมีดไม้มาด้วย นับแต่ท่านได้มาจำพรรษา เป็นพระอธิการเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนี้ นักเลงเหล่านั้นก็เกรงกลัวต่างมอบตัวเป็นศิษย์ของท่านกันหมด หรือไม่ก็หายหน้าหายตากันไป เนื่องจากหลวงพ่อพริ้งนั้นเก่งทั้งด้านวิชาอาคมขลัง หลวงพ่อพริ้งได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาคาถาอาคม จนแก่กล้ามาตั้งแต่เป็นสามเณรอยู่ที่วัดพลับ แต่ท่านจะศึกษาเล่าเรียนมาจากพระอาจารย์องค์ใดนั้น ไม่ปรากฏแน่ชัด มีผู้มีอายุหลายท่านเล่าว่า ท่านชอบธุดงค์จาริกในป่าต่างๆ หลายครั้งหลายหน แต่ก็มีบางท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านเคยเรียนกับอาจารย์ท่านเดียวกับหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า เลยไม่ได้ความแน่ชัดว่าท่านศึกษามาจากสำนักใด พระอาจารย์องค์ใด แต่บางท่านก็ว่า ท่านคงจะศึกษาเล่าเรียนชั้นแรกกับพระอาจารย์ที่วัดพับตอนที่ท่านอุปสมบทเป็นสามเณรนั่นเอง หลวงพ่อพริ้งท่านเป็นพระอาจารย์ศักดิ์และหมอยา มีเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงมากทางคงกระพันและเมตตามหานิยมในสมัยนั้น นอกจากนั้นท่านยังดูฤกษ์ยามทายโชคชะตาได้แม่นยำ และอาราธนาทำน้ำมนต์ให้คนป่วยรับประทาน เป็นที่รู้จักกันทั่วๆไปอย่างกว้างขวาง ในตอนต้นสงครามอินโดจีน ท่านก็ได้สร้างเสื้อยัน ผ้ายัน และปลุกเสกเครื่องรางชนิดอื่นๆอีกหลายอย่าง เพื่อมอบให้กับทหารที่ไปราชการสงครามในครั้งนั้น และในโอกาสที่ทางราชการทำพิธีจัดส่งทหารไปราชการสงคราม ท่านก็ได้รับนิมนต์จากทางราชการให้ไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลจนเป็นที่เลื่องลือในครั้งนั้น ในช่วงสงครามอินโดจีน มีท่านผู้หนึ่ง จะต้องไปสงคราม อยากได้เครื่องรางของท่าน แต่ไม่กล้ามาขอ เพราะท่านเป็นคนดุพอสมควร เลยจ้างให้ศิษย์วัดขโมยมาให้ ศิษย์วัดผู้นั้นก็นำก้อนกรวดเล็กๆ ที่ท่านใส่ไว้ในกระถางน้ำมนต์บนหอสวดมนต์ไปให้ จึงได้นำติดตัวไป ในขณะที่อยู่ในแนวหน้ากับเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่ง ปรากฏว่ากระสุนปืนใหญ่จากฝ่ายข้าศึกตกลงมาใกล้ๆ เพื่อนๆตายไปหลายคน ที่ไม่ตายก็แทบไม่รอด แต่เจ้าตัวกลับไม่เป็นอะไรเลย เพียงแต่แรงของกระสุนปืนใหญ่นัดนั้น บีบหมวกเหล็กแบนติดกับศีรษะไว้จนเอาไม่ออก ต้องส่งตัวมาตัดในกรุงเทพ และในสงครามมหาเอเชียบูรพา วัดบางปะกอกได้เป็นที่พักหนีภัยอันตรายของประชาชนมาอยู่เป็นร้อยๆ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ให้ความร่มเย็นโดยทั่วกัน โดยเฉพาะเจ้าจอมต่างๆ ที่อยู่ในรั้วในวัง ก็พากันมาพึ่งบารมีของท่าน หลายต่อหลายคน ภัยอันตรายต่างๆ ไม่เคยแผ่วพานแม้แต่น้อย ทั้งๆที่วัดอยู่ห่างอู่ต่อเรือของญี่ปุ่นไม่ถึงกิโลเมตร มองเห็นลูกระเบิดหย่อนลงมาทำลายนับเป็นสิบๆลูก แต่ด้วยบุญบารมีของท่าน ท่านได้ปัดเป่าภัยอันตรายต่างๆ ที่จะมีแก่ชาวบางปะกอก จนปลอดภัยต่อเหตุการณ์ในครั้งนั้น ยากที่ชาวบางปะกอก และผู้ที่มาพึ่งบุญของท่านจะลืมได้ อีกรายหนึ่ง ผู้ประสบเหตุการณ์มาด้วยตนเอง ท่านผู้นั้นเล่าว่าในตอนหนุ่มๆชอบไปเที่ยวตามงานวัดย่านใกล้ๆนั้น วันหนึ่งก่อนที่จะออกจากบ้าน รู้สึกตัวว่ามีอะไรแปลกๆกว่าทุกครั้งที่เคยไปเที่ยวมา เหมือนมีอะไรดลจิตดลใจ จึงกลับไปหยิบผ้ายันและลูกอมดำของท่าน อาราธนาบอกกล่าว ขอความคุ้มครองจากท่านแล้ว ก็นำติดตัวไป ขณะที่ยืนดูลิเกอยู่ในลานวัดนั้น มีนักเลงในเขตย่านนั้น ซึ่งไม่ถูกกันมาก่อน ลอบตีเข้าที่ศีรษะเต็มเหนียว ขณะที่ยืนดูอยู่กับเพื่อนๆ ท่านผู้นี้เล่าว่า ขณะถูกตีด้วยไม้คมแฝกรู้สึกชานิดๆอยู่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่เพื่อนๆและคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงโพรดังสนั่นขณะลิเกกำลังแสดงหยุดชะงักการเล่นทันทีผู้คนต่างแตกฮือไปคนละทิศคนละทางผู้ถูกตีเองกลับไม่รู้สึกอะไรนับเป็นอีกรายหนึ่งที่ประสบเหตุการณ์มาด้วยตนเองอภินิหารเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังของท่าน เลื่องลือไปไกลในยุคนั้น ลูกศิษย์ลูกหาของท่านมากมายแม้ในบรรดาพระผู้ใหญ่ชั้นราชาคณะหลายท่านก็เคารพนับถือท่านมากท่านผู้มีอายุหลายท่านเล่าว่าสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งรักใคร่ชอบพอกันมากเมื่อมาหาท่านก็จะกราบหลวงพ่อก่อนทุกครั้งและไม่ว่าจะไปเจริญพระพุทธมนต์หรือฉันภัตตาหารเพลที่ใด โดยมีพระชั้นเจ้าคุณไปร่วมด้วยเมื่อทราบว่ามีท่านเจ้าอาวาสวัดบางปะกอกจะไปด้วยจะต้องเว้นที่นั่งเหนือกว่าไว้ให้ท่านแทบทุกครั้งนับว่าเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์มากเพราะท่านเป็นเพียงพระครูเจ้าอาวาสเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้เป็นที่กล่าวขวัญกันสืบมาจนทุกวันนี้อีกรายหนึ่งได้ประสบมากับตนเองคือนายบุญมาตรงมณีมีอาชีพขับรถรับจ้างโดยสารวันนั้นนายบุญมาตื่นเช้าขึ้นมาก็รู้สึกไม่อยากจะออกไปทำงานจึงกลับไปนอนต่อแต่ก็นอนไม่หลับพอเวลาประมาณ 9 โมงเช้าไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยออกไปขับรถกลับบ้านอีกครั้งก็เวลาประมาณ 6 โมงเย็นขณะที่เดินทางกลับยังไม่ทันถึงบ้านก็ถูกคนร้ายฟันด้วยมีดเข้าที่หัวไหล่ขวาเต็มแรงจึงเอามือลูบที่หัวไหล่ข้างที่โดนฟันปรากฏว่าไม่เป็นอะไรพร้อมกับหมุนตัวกลับก็เห็นคนที่ฟันซึ่งเป็นวัยรุ่นกำลังวิ่งหนี จึงได้วิ่งตามไปแต่เห็นคนร้ายมีมีดในมือยาวประมาณ1 ศอกจึงหยุดไล่เพราะตนเองไม่มีอาวุธมีเพียงแต่มือเปล่าคนร้ายจึงโดดขึ้นรถจักรยานยนต์ซึ่งมีเพื่อนจอดรออยู่หนีไปได้จึงได้นำความไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจดูไม่มีบาดแผลมีเพียงเป็นรอยขีดเล็กๆเป็นยางบอนเท่านั้น จึงได้ถามนายบุญมาว่ามีเครื่องรางของขลังอะไรติดตัว จึงหยิบขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่ดูคือพระผงพิมพ์สองหน้าของหลวงพ่อพริ้งที่จัดสร้างขึ้นใหม่นั่นเองครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อพริ้งและปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับบุคคล ที่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพริ้งไว้ครอบครองหรือบูชาติดกับตัวถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับถ้าชอบเรื่องเล่าประวัติของหลวงพ่อพริ้งและปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับอย่าลืมเข้ามาฟัง podcast วันละนิดให้ชีวิตมีสาระสำหรับวันนี้สวัสดีครับ